ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นี่ บริน้อยพี่น้องเอ้ยนี่บริงามนี่ แน่แบบนี้แบบนี้ติดแล้วพี่น้องแบบนี้ฮะ แบบนี้ติดแล้วพี่น้องโอ้ใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว สบายดีพี่น้อง โอ้ย พาพี่น้องมาสิเบ็ดปลากดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไม้กะห่วย บ้านชอก เฮาก็มามื้อแรกที่ได้ปูได้ปลาหรือบ่ อ่ะเอาเดินกันพี่น้อง เฮาก็มาฮอดสิบโมงเลยเด้อก็ได้ อันนี้ใส่ปลานิ่นนะพี่น้อง นี่ เฮาก็มาฮอดมาลองเบิ่ง น้ำเฮาก็ลง ไปไปลองพี่น้อง เฮาก็มาฮอดไปทางสามพี่น้องนี่แต่ว่าเฮาก็ถิ่มลงถือแล้วปลานะ นี่รุดละ ยังยังอยู่ โอ้ย แนวอิ๋วฮักพี่น้องเอ้ย อย่ามัน ขออิ๋วเอา รู้แต่ว่าวะ อ๋อมาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นี่ โอ้เนี่ยอยู่กับฮัก โอ้ย ลงมาในนี่พลาดล่มเนี่ยอยู่ประทัก นี่ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง นี่ใส่เกลือวันนี้มาเลยลงไปพลาด เนี่ยอยู่นี่ฮักพี่น้องเอ้ย ไป นี่แต้มแรกมาแล้วพี่น้องนี่ โอ้ บริน้อยพี่น้องเอ้ยนี่บริงามนี่ โอ้ยมันมันพี่น้อง อยู่กับบ่มีโยนเอาไป คอยอีบเอา นี่ ติดแล้วพี่น้อง อยู่ก่อน นี่นี่พี่น้องได้แล้ว แต้มสองมาแล้วพี่น้อง อืม อยากไล่ดึงไปนี่เอา <laughs> ไอ้แต้มสองมาแล้วพี่น้อง โอ้ยของมาแล้วใช้เบ็ดกะนี่แถมช่องพี่น้องนดลงกินอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวปลดปลาก่อนนี่พี่น้องนี่แถมสองใช้ของก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ติดแล้วพี่น้องถิ่มลงกี่นี่เอาอีเอาให้มันชุดบัดนี้ยังอยู่ว่าของกินนี่แต่มันยังน้อยลงพี่น้องเอ้ยโอ้ยอยากน้ำอิ่วกับปานนั้นนี่น้ำอิ่วนะพี่น้องเอ้ยใช้มือเอามันหักเอาอย่ามันสะอย่ามันพี่น้องเอ้ยข้ามันได้ปลานี่ตัวนี้แต้มหน่อยลงนี่พี่น้องจะหน่อยใส่ถุงของเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ต่ออยู่โอ้ย้อนแต่ของเลยแหละยังยังอยู่พี่น้องยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่นี่แถบสีมาแล้วอื่นมักเบ็ดเช้าด้วยตัวนี้ปลดก่อนพี่น้องเอ้ยตอนแล้วพี่น้องตอนแล้วตอนแล้วแน่บัดนี้ติดเรียบร้อยติดร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้พี่น้องนี่เรียบร้อยพี่น้องตัวที่ห้าโอ้ยตัวที่ห้าเพื่อชิมาได้นี่แต่ที่หาพี่น้องนี่ รุ่นตัวที่หกพี่น้องพี่ใดบ่ดึงแล้วนี่ แบบตอดตอด นี่ นี่พี่ติดเลยพี่น้องมานี่ นี่ แต้มที่หกมาแล้วพี่น้อง อืม หน่อยอยู่กับ นับแต้มคือกัน <laughs> ไปเปิดก่อนพี่น้องนี่ อ้าวผมปลาบอลพี่น้องเลย ตอดดีแท้หาบ่ติด นี่ ติดแล้วพี่น้องตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ติดแล้วตัวนี้ แนวอิว <laughs> โมเอาใส่มือ ใส่มือพี่น้อง เอา นี่ปลาขะแยงพี่น้องตัวนี้ โอ้โอ้เกาะ นี่ตัวนี้เป็นปลาขะแยงพี่น้อง ปลาขะแยงปลาขะแยง เข้าของไป รุ่นต่อพี่น้อง มาลุ้นพี่น้องตัวนี้ รู้สึกว่าตึงๆตึงๆตึงๆอยู่ นี่ปลากดพี่น้อง ปลากดหน่อยกดหน่อยพี่น้อง เอากอยแล้ว โอ้มีแต่ตัวหน่อยพี่น้องเลย เกินมาเบ็ดซะด้วย กดหน่อยพี่น้อง นี่นี่นี่ติดแล้วพี่น้องติดแล้วตัวนี้ เมื่อมันอยู่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่เพื่อจะขึ้นหอเทิง แหมพี่น้องมาแล้วมาแล้ว อีเต็ม ฟ้าอื่นมาเบ็ดพี่น้องเอ้ย อ้าว นับแต้มเพิ่มแต้มไปอีกพี่น้อง อื่นมาเบ็ดเดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องติดแล้วติดแล้วไปเลยโอ้ ติดแล้วติดแล้วชี้ใหญ่เต๋ออยู่ประจัก ดึงแห้งเต๋อพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ นี่ใหญ่เติบพี่น้องใหญ่เติบ เกือบช้ำแต้มแรกนี่ โอ้ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ตัวผู้ดีงามใช่ไหม ไป นี่ ดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว สียังเลยบ่พี่น้องเอ้ย ปลาหันยังหักคอแล้วพี่น้องเอ้ยคอแล้วคอแล้ว หืม ปลาพี่น้อง ขอใหม่พร้อมปลาขาวปลาเผา นี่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  โอ้ย ขอใหม่พร้อมนี่นี่รุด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 พี่น้องโอ้ย ที่จะปากกับจับกินนี่ รุดช่อย ดึงแห้งขนาด แน่แบบนี้แบบนี้ติดแล้วพี่น้องแบบนี้ฮะ แบบนี้ติดแล้วพี่น้องโอ้ใหญ่เติบ ลุ่นพี่น้องลุ่นลุ่น แนวอิ่วพออิ่วไปได้มั้งนี่ <laughs> มันหักพี่น้องเอ้ยบาตะบิดก็หักโลด ลุ่นนะพี่น้องจะเป็นปลายังเด้อ นี่ปลากดพี่น้องโอ้ใส่งามเติบ เรียบร้อย นี่พี่น้อง โอ้ห้องอีก ใส่ตัวนี้พอดีงาม ปิ้งปิ้งพี่น้องปิ้งปิ้งปิ้งมันบอก อืม ใส่ถุงเอา นี่พี่น้อง พอได้ปิ้งได้แจ่วได้ต้มอยู่พี่น้องเอ้ย ฉีดอีกจักหน่อย ก็กลับเลยพี่น้องเอ้ยไปฉีดต่ออีกจักหน่อย สรุปพี่น้องนี่ ได้ประมาณสิบตัวพี่น้องเอ้ย สิบตัวสิบเอ็ดตัวนี่แหละ พอได้แจวพอได้ปนอยู่ นี่ตัวตะบิดใหญ่แน่พี่น้อง ไป มันมาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ สิได้เมื่อละบาดนี้ เบ็ดกะ กลัวนำบ่ได้พี่น้องเอ้ย กลัวขาด แล้วก็ โม่ก็หักนี่ รอบหัก แนวมนนี่หัก ไปพี่น้องเมื่อบาดนี้ ยังกับบ่เกมพร้อมมื้อนี้ กลัวก็เอามาชุดเดียว เยียอันขาดซ้ำ ไป เมื่อพี่น้องมานอยู่ พอได้กินอยู่